ชินสแกนโกง สนับสนุนโดย ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
จากกรณีที่มีนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สาวได้เคยไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจเอาไว้ว่าถูกสาวแบงค์รายหนึ่งนะครับได้เคยทำธุรกิจร่วมกันและฮุบโฉนดที่ดินรวมถึงเช็ค เงินสดเนี่ยหลายล้านบาทครับสุดท้ายวันนี้ทางด้านของสาวแบงค์เองที่ถูกแจ้งความเอาไว้เดินทางมาที่สภ.นางรองจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อมาแจ้งความกลับในข้อหาแจ้งความเท็จด้วยนะครับยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริงและผู้เสียหายตัวจริงนั้นคือเธอนั่นเองครับ เรื่องนี้เป็นอย่างไรชินแชร์ทุกกลโกงโกงที่ไหนเราไปที่นั่นใน ชินสแกนโกงครับ
ล่าสุดเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมานางสาวเอสาวแบงค์ที่ถูกพาดพิงได้เดินทางมาพร้อมกับทนายความเพื่อเข้าพบกับพนักงานสอบสวนสภ.นางรองให้ดำเนินคดีเอาผิดกับนางปลาคู่กรณีที่เคยแจ้งความเอาไว้ฐานแจ้งความเท็จหมิ่นประมาทและทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง นางสาวเอชี้แจงว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ได้รู้จักกับนางปลาที่งานอีเวนต์แห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาต่อมานางปลาได้อธิบายถึงธุรกิจที่ทำอยู่นั่นคือการไปประมูลซื้อขายบ้านเก่าหลุดจำนองแล้วเอามาตกแต่งขายใหม่พร้อมทั้งได้ชวนให้เธอร่วมลงทุนด้วย โดยมีข้อแม้ว่าเงินที่จ่ายไปจะต้องเขียนเช็คค้ำประกันไว้เมื่อประมูลซื้อมาได้ฝ่ายเจ้าของเงินจะเป็นคนถือโฉนด ซึ่งเธอจึงตอบตกลงร่วมงานกับนางปลาช่วงแรกไม่มีปัญหาอะไรขายบ้านได้กำไรหลังละ สี่ถึงห้า แสนบาทก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ตามสัดส่วนเธอจึงชักชวนให้ญาติมาร่วมลงทุนด้วยเป็นเงิน สิบสอง ล้านกว่าบาทถือโฉนดบ้านและที่ดินไว้แปดแปลงระยะหลังการแบ่งกำไรกลับเริ่มล่าช้าแถมเห็นว่านางปลาซื้อรถหรูหลายคันอย่างผิดสังเกตจึงได้ไปตรวจสอบกับกรมที่ดินจนพบว่าโฉนดบ้านและที่ดินจำนวนหกแปลงจากแปดแปลงที่นางปลาได้เอามาให้เก็บไว้ตามกติกาข้างต้นได้มีการไปขอยื่นออกโฉนดใหม่แทนอันเก่าเธอจึงทำเรื่องคัดค้านกับกรมที่ดินจนนางปลาไม่สามารถออกโฉนดที่ดินใหม่ได้และเพียงไม่นานก็มีหมายเรียกจากตำรวจสภ.นางรองให้มารับทราบข้อกล่าวหาที่นางปลาได้แจ้งไว้ฐานลักทรัพย์เช็คเงินสดและโฉนดที่ดินทำให้เธอและครอบครัวรู้สึกตกใจเพราะว่าไม่ใช่เรื่องจริง
ได้นำเงินของครอบครัวนะคะมาลงทุนทำธุรกิจอสังหาค่ะ ค่ะ แล้วก็ทางทางผู้รับเหมาก็ได้มากล่าวหาว่า ถูกเราฉ้อโกงยี่สิบล้านค่ะ ทั้งทั้งที่ตัวตัวทางครอบครัวเราเป็นผู้เสียหายสูญเสียเงินมูลค่า มากกว่าสิบล้านนะคะ ค่ะ
แต่ที่เขาแจ้งว่าเราไปเอาเช็คเขาเนี่ยคือความเป็นจริงเป็นยังไง
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นแบบนั้นค่ะคือไม่ใช่ความจริงค่ะเช็คก็คือเป็นการสั่งจ่ายเพื่อเป็นอ่า ค้ำประกันหนี้ที่เขาเอาเงินเราไปอะค่ะ
ด้านทนายความส่วนตัวของนางสาวเอบอกว่าจากหลักฐานที่ปรากฏทั้งข้อความแชทและหลักฐานอื่นๆจึงเชื่อได้ว่านางปากระทำการผิดกฎหมายทั้งหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแจ้งความเท็จโดยวันนี้จะแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.นางรองไว้เพื่อเตรียมดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายกับบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อไป
ส่วนใครมีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม และเราจะแฉทุกกลโกงใน ชินสแกนโกงครับ